สวัสดีครับทุกคน เมื่อโกคูและพรรคพวกก้าวเข้าสู่อาณาจักรปีศาจ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทามากามิ ผู้พิทักษ์ลูกแก้วมังกรที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามที่สุด แต่ในบรรดาทั้งสามหมายเลขทามากามิคนไหนกันแน่ที่เป็นที่สุดของพลัง และเหตุใดเนวาถึงเลือกเพิ่มพลังให้พวกเขาในช่วงเวลาสำคัญ เตรียมพบกับการวิเคราะห์สุดเข้มข้นที่จะไขทุกปริศนาห้ามกระพริบตาเด็ดขาด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ความท้าทายใหม่ของโกคูและพรรคพวกใน dragon ball daima ใน dragon ball daima ความท้าทายแรกที่โกคูและพรรคพวกต้องเผชิญ คือการปะทะกับศัตรูที่น่ากลัวอย่าง ทามากามิ ผู้พิทักษ์ลูกแก้วมังกรแห่งอาณาจักรปีศาจ ความสำคัญของการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เพื่อเอาชนะศัตรู แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพิสูจน์ว่า พวกเขามีคุณสมบัติที่จะครอบครองลูกแก้วมังกรอันทรงพลัง เรื่องราวนี้ตอกย้ำจุดเด่นของ dragon ball ซึ่งเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อแสดงความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันยอมแพ้ ในตอนแรกของเรื่อง ทามากามิถูกจัดให้เป็นศัตรูหลัก และในที่สุดโกคูและพรรคพวกก็สามารถเอาชนะพวกเขาได้ แต่ความท้าทายไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ เพราะในอาณาจักรปีศาจยังมีภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่ารออยู่เช่น คราเคนจากโลกปีศาจที่สอง ซึ่งโกคูถึงกับยอมรับว่าเขาเบจิต้าและพิกโกโลยังไม่อาจจัดการได้ในขณะนี้ ทว่าเรื่องราวของคราเคนยังคงต้องรอการเปิดเผยในอนาคต ทามากามิหมายเลข2พลังที่มาจากการเสริมพลังของเนวา หนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดของการต่อสู้กับทามากามิคือ เมื่อเบจิต้าต้องปะทะกับทามากามิหมายเลข2แม้ว่าทามากามิหมายเลข2จะมีพลังแข็งแกร่งตั้งแต่ต้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นและน่ากลัวที่สุด คือการได้รับพลังเสริมจากเนวาในระหว่างการต่อสู้ หลังจากที่เนวาสังเกตเห็นว่าเบจิต้ากำลังได้เปรียบ เขาจึงใช้โอกาสนี้ในการเสริมพลังให้ทามากามิ เพื่อทดสอบขีดจำกัดของชาวไซย่า ทามากามิที่ได้รับพลังเสริมนี้สามารถเอาชนะเบจิต้าในร่างซูเปอร์ไซย่า2ได้อย่างง่ายดาย และบังคับให้เบจิต้าต้องแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า3เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์ ความแตกต่างของพลังระหว่างทามากามิหมายเลข2และหมายเลข3ยิ่งเห็นได้ชัดเมื่อโกคูในร่างซูเปอร์ไซย่า2สามารถเอาชนะทามากามิหมายเลข3ได้ในเวลาอันรวดเร็ว โกคูจัดการเขาด้วยเพียงครั้งเดียว และเสริมด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้ง ซึ่งทำให้ทามากามิหมายเลข3ยอมแพ้ทันที ในทางกลับกัน เบจิต้าต้องใช้พลังซูเปอร์ไซย่า3เพื่อเอาชนะทามากามิหมายเลข2ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มทามากามิ การวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของทามากามิหมายเลข2แม้ว่าเขาจะดูน่าเกรงขามแต่คำถามสำคัญคือ ทามากามิหมายเลข2เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของ dragon ball หรือไม่ คำตอบคือไม่เชิง แม้ว่าเบจิต้าในร่างซูเปอร์ไซย่า3ที่ถูกขังอยู่ในร่างเด็ก สามารถจัดการทามากามิหมายเลข 2 ได้ในที่สุด แต่เมื่อเปรียบเทียบกับวายร้ายในอดีตอย่างจอมมารบู ความแข็งแกร่งของทามากามิยังคงไม่อาจเทียบได้ โกคูในร่างซุปเปอร์ไซย่า3ที่เป็นผู้ใหญ่เคยสามารถต่อกรกับคิดบูได้อย่างสูสี ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าจอมมารบูยังคงเป็นหนึ่งในวายร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในแฟรนไชส์หลัก ไม่นับ dragon ball super ทฤษฎีเกี่ยวกับการยับยั้งพลังของทามากามิ การที่เนวาเลือกเพิ่มพลังให้ทามากามิในบางสถานการณ์ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่เสริมพลังให้พวกมันตั้งแต่ต้น ทฤษฎีหนึ่งคือ เนวาอาจยังไม่มีความสามารถในการเพิ่มพลังให้พวกมันในช่วงเวลาที่สร้าง หรือเขาอาจเรียนรู้วิธีการใหม่ๆในภายหลัง อีกทฤษฎีหนึ่งคือ เนวาอาจตั้งใจให้ทามากามิยั้งมือไว้ โดยเฉพาะในกรณีของทามากามิหมายเลข 3 ซึ่งดูเหมือนเขาจะยอมแพ้แม้ยังมีความสามารถที่จะสู้ต่อไป นอกจากนี้ การที่โกคูเลือกไม่ใช้อาวุธของตัวเอง หลังจากที่ทามากามิหมายเลข 3 ทำค้อนแตก อาจเป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นถึงคุณธรรมของโกคู และเป็นเหตุผลที่ทำให้ทามากามิยอมแพ้ โดยไม่มีการต่อสู้จนถึงที่สุด ทามากามิหมายเลข 1 พลังธรรมชาติที่น่าทึ่ง อีกตัวละครที่น่าจับตามองในกลุ่มทามากามิคือหมายเลข 1 แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับการเสริมพลังจากเนวาในช่วงเวลานี้ แต่พลังธรรมชาติของเขานั้นน่าสนใจอย่างยิ่ง ทามากามิหมายเลข 1 แสดงความแข็งแกร่งในระดับที่ใกล้เคียงกับหมายเลข 2 ก่อนที่จะได้รับพลังเสริม และยังมีสถานะโกรธเกรี้ยวที่คล้ายกับหมายเลข 2 เมื่อได้รับการเสริมพลัง ซึ่งอาจบ่งบอกว่าเนวาเคยให้พลังบางส่วนกับเขามาแล้ว หรือเขาถูกสร้างให้แข็งแกร่งโดยธรรมชาติมากกว่าคนอื่นตั้งแต่แรก สรุปและการติดตามตอนต่อไป สำหรับแฟนๆที่หลงใหลในโลกของ dragon ball daima การต่อสู้กับทามากามิเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในอาณาจักรปีศาจซึ่งเต็มไปด้วยปริศนาและศัตรูที่ท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ การสำรวจพลังของเนวาและจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเขายังคงเป็นคำถามที่รอการไขปริศนา เพื่อนๆสามารถรับชม dragon ball daima ได้ทาง Crunchyroll iQIYI และ Netflix โดยตอนที่ 13 จะออกอากาศในวันที่ 11 มกราคม 2025 เวลา 1 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เตรียมพบกับการเปิดเผยครั้งใหม่ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในอาณาจักรปีศาจ เพื่อนๆคิดยังไงกับทามากามิตัวไหนคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรปีศาจมาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ